ครับพี่น้องสำหรับคลิป นี่นะครับก็เดี๋ยวก็สิพาไป ดันดินตกแต่งถนนนะครับพอดีรถ10 ล้อโอ้รถ6 ล้อแก้ดินนะครับ รถ6 ล้อเกี่ยวดินแก้ดินเที่ยวทางไม่ให้ทางพังนะครับ มันเฮ็ดให้ถนนสัญจรไปมามันเที่ยวลำบากผมก็เลยจะเอารถผมไปปรับแต่งนะครับ ทางหลวงทางสาธารณะนี่แหละนะครับเฮ็ดเอานะครับ เอารถไปรูปลงจากน้อยนะครับพี่น้อง รถเจ้าของแล่นเที่ยวไปมาลำบากนะครับยิ่งรถเก๋งนะครับ ด่าใต้ท้องนะครับ นี่พี่น้อง หลุมแอ่งแม่งอยู่นี่นะครับ ทางบ่ดีก็ต้องแปลงเอานะครับพี่น้อง เจ้าของเที่ยวนี่แหละครับส่วนมาก ทางไปบ้านเจ้าของนะครับ นี่แหละครับผลกระทบนะครับ กลุ่มแก้ดินนะครับ แก้ดินให้ถนนพังแล้วบ่มีรับผิดชอบนะครับ เห็นว่าครับพี่น้องทางบ้านพี่น้องนะครับ ซุ่มเล็ดเกียร์ดิน เฮ็ดถนนพังแล้วว่ามีซ่อมว่ามีรับผิดชอบนะครับนี่ บางทีก็ตาสั่งเด้ ถนนดีๆพวกพังนะครับพอแก้พังแล้วก็แล่นหนี มันเป็นจังไดซะนี่ คนที่ซ่อมมันจะพอใช้ได้นะครับแล่นดีจักน้อยก็พอนะครับ นี่แหละ เพราะรถเจ้าของมันเที่ยวลำบาก เป่าล้อรถเหยียบลงจากน้อยนะครับพี่น้องมันแน่นตื้มกัน เฮ็ดพังแล้วก็หนีนะครับ เฮ็ดพังแล้วซ่อมบ่ว่านะครับแต่เฮ็ดพังแล้วบ่ซ่อมนี่มันตาสั่ง ซ่อมแต่พอใช้ได้นะครับพี่น้อง นี่ละ พอแต่เจ้าของเที่ยวไปเที่ยวมาสะดวกขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้รถน้อยเที่ยวก็ยันแต่มันเหยียบเหล็กเหยียบตะปูนะครับ เหยียบเศษเหล็กที่ฝัง ประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับการซ่อมถนนนะครับนี่นะครับ ถนนที่รถหกล้อแก้ดินนะครับเฮ็ดพัง เฮ็ดพังแล้วเขาหนีเลยนะครับเขาก็ซ่อม ผมก็เลยเอารถมาซ่อมเนี่ยนะครับพอแต่มันใช้ได้ดีนะครับได้เจ้าของเที่ยวทางสะดวกขึ้นนะครับ ก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวพวกเรานาแรงยังเซลดินให้นาแถวใกล้ๆขึ้นมาถมนะครับให้มันดีๆ อันนี้เขาก็รูปเขาก็มันใช้ได้ก่อนนะครับ ให้เที่ยวสะดวกขึ้น ครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการ มาซ่อมถนนที่รถหกล้อแก้ดินเฮ็ดพังนะครับก็ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ